สวัสดีครับ ผมนายสุพัฒน์กำลังเพื่อนักวิชาการประมงชำนาญการ จากด่านตรวจประมงระนองศูนย์บริหารจัดการด่านตรวจประมงเขตสิบพังงากองตรวจสอบเรือประมงสินค้าสัตว์น้ำและปัจจัยการผลิตกรมประมง วันนี้นำเสนองานวิจัยเรื่องการทำการประมงและการควบคุมการทำการการประมงอวนล้อมจับ ที่แจ้งเข้าออกต่อศูนย์ควบคุมการแจ้งเรือเข้าออกชุมพรปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ครับ หลักการและเหตุผลนะครับหนึ่งเรืออวนล้อมจับนะครับจัดเป็นเครื่องมือที่มีประสิทธิภาพสูงกำหนดให้เรือตั้งแต่ขนาดสิบตันคลอสขึ้นไปต้องแจ้งเข้าออกกับศูนย์ควบคุมแจ้งเรือเข้าออกสองการกำหนดมาตรการรักเรื่องกำหนดพื้นที่และระยะเวลาที่สัตว์น้ำมีไข่วางไข่เลี้ยงตัวอ่อนนะครับในพื้นที่จับสัตว์น้ำบางส่วนของจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ชุมพรและสุราษฎร์ธานี โดยมีการปิดอ่าวสองช่วงนะครับช่วงที่หนึ่ง สิบห้ากุมภาพันธ์ถึงสิบห้าพฤษภาคมและช่วงที่สอง สิบหกพฤษภาคมถึงสิบสี่มิถุนายนโดยเรืออวนล้อมจับนะครับห้ามทำประมงในเขตพื้นที่ปิดอ่าวสามจำนวนเรืออวนล้อมจับนะครับที่ยื่นขอและรับอนุญาตทำการประมงพาณิชย์ในจังหวัดชุมพรปี สองพันห้าร้อยหกสิบ จำนวน แปดสิบเก้า ลำนะครับและในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะครับจำนวน เก้าสิบห้า ลำสี่การบังคับใช้มาตรการอนุรักษ์และการควบคุมการทำการประมงนะครับไม่มีประสิทธิภาพสูงสุดนะครับเจ้าที่ภาครัฐต้องทราบข้อมูลที่ถูกต้องนะครับและเป็นปัจจุบันนะครับมาประกอบการปฏิบัติงาน วัตถุประสงค์ของการศึกษานะครับหนึ่งเพื่อศึกษาข้อมูลเรือเครื่องมือจำนวนลูกเรือนะครับจำนวนวันทำการประมงวิธีการทำการประมง และจำนวนเที่ยวเรือของเรืออวนล้อมจับที่ที่แจ้งเข้าออกต่อศูนย์ควบคุมการแจ้งเรือเข้าออกชุมพรสองเพื่อศึกษาแหล่งทำประมงของเรืออวนล้อมจับแบ่งตามฤดูมรสุมและห่วงเวลาของการปิดอ่าวสามเพื่อศึกษาปริมาณสัตว์น้ำอัตราการจับสัตว์น้ำองค์ประกอบชนิดสัตว์น้ำจากการทำการประมงของเรืออวนล้อมจับนะครับแบ่งตามฤดูมรสุมและห่วงเวลาของการปิดอ่าว สี่เพื่อศึกษาวิธีการควบคุมการทำประมงเรืออวนล้อมจับ ระยะเวลาดำเนินการนะครับตั้งแต่ตุลาสองห้าหกสองถึงกันยาสองห้าหกสี่ครับ ขั้นตอนการดำเนินการนะครับศึกษาและรวบรวมข้อมูลภาคสนามนักท่าเทียบเรือลงในพื้นที่อำเภอเมืองและอำเภอปะทิวจังหวัดชุมพรศึกษาข้อมูลสารสนเทศณศูนย์ควบคุมการแจ้งเรือเข้าออกชุมพร เก็บรวบรวมข้อมูลนะครับ เก็บรวบรวมข้อมูลจากระบบสารสนเทศของกรมประมงสามระบบนะครับ คือระบบสารสนเทศการทำการประมงระบบติดตามเรือประมงระบบรายงานอิเล็กทรอนิกส์ของกรมประมงรวบรวมข้อมูลการทำการประมงนะครับพิกัดทำการประมงจะแลกยันที่น้ำหลักนะครับจากสมุดบันทึกการทำประมง รวบรวมข้อมูลจากการปฏิบัติงานเกี่ยวกับการควบคุมการแจ้งเรือเข้าออกนะครับของเจ้าที่ศูนย์ควบคุมการแจ้งเรือเข้าออกชุมพร การวิเคราะห์ข้อมูลนะครับตัวตัวตัวแปรที่นำมาวิเคราะห์ได้แก่ชนิดของเรืออวนล้อมจับกลุ่มขนาดเรือฤดูมรสุมและห่วงเวลาของการปิดอ่าว วิเคราะห์จำนวนเรือนะครับโดยใช้สถิติร้อยละวิเคราะห์ขนาดของเครื่องมือจำนวนวันทำประมงครับโดยหาค่าเฉลี่ยวิเคราะห์จำนวนเที่ยวเรือนะครับโดยนำข้อมูลมาแสดงเป็นกราฟ วิเคราะห์แหล่งทำประมงนะครับโดยใช้โปรแกรมแผนที่สารสนเทศภูมิศาสตร์วิเคราะห์ปริมาณสัตว์น้ำนะครับโดยใช้สถิติร้อยละ วิเคราะห์ผลจับสัตว์น้ำต่อหน่วยลงแรงประมงนะครับของเรือตัวอย่างแต่ละเที่ยวมีหน่วยเป็นกิโลกรัมต่อวันนะครับการศึกษาครั้งนี้นะครับใช้เป็นค่าอัตราการจับสัตว์น้ำนะครับโดยวิเคราะห์จากปริมาณสัตว์น้ำที่จับได้นะครับจากการประมงในแต่ละเที่ยวนะครับของเรือลำนั้นๆนะครับต่อจำนวนวันทำประมงของแต่ละเที่ยวนะครับวิเคราะห์อัตราการจับสัตว์น้ำเฉลี่ยนะครับแยกตามฤดูมรสุมและห้วงเวลาของการปิดอ่าวครับวิเคราะห์องค์ประกอบชนิดสัตว์น้ำในรูปแบบร้อยละ วิเคราะห์ความแตกต่างของอัตราการจับสัตว์น้ำเฉลี่ยนะครับในกรณีที่ข้อมูลแจกแจงแบบปกตินะครับวิเคราะห์ความแปรปรวนทางเดียวนะครับในกรณีที่ข้อมูลไม่ได้แจกแจงแบบปกตินะครับใช้วิธีทดสอบตัดเข้า validate test นะครับ ผลการศึกษาและวิจารณ์ผลนะครับข้อมูลเรือนะครับในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะครับมีเรือแจ้งออกทำประมงแจ้งเข้าเพื่อขึ้นสัตว์น้ำนะครับจำนวน เก้าสิบสาม ลำแยกเป็นอวนล้อมซังประมาณสิบลำอวนล้อมจับปั่นไฟนะครับสี่สิบสามลำ โดยทั้งอวนล้อมซังและอวนล้อมจับปั่นไฟนะครับมีเรืออยู่ในกลุ่ม หกสิบ ตันกรอสถึง หนึ่งร้อยสี่สิบเก้าจุดเก้าเก้า ตันกรอสนะครับมีจำนวนมากที่สุดนะครับโดยเรือกลุ่มนี้นะครับสามารถออกทำประมงทั้งปีได้ทั้งปีนะครับส่วนกลุ่มขนาดต่ำกว่า สามสิบ ตันกรอสนะครับมีจำนวนน้อยสุดนะครับ กลุ่มนี้จะเป็นชนิดของเรืออวนล้อมจับปั่นไฟนะครับกลุ่มนี้ออกทำประมงไม่ไกลจากเขตชายฝั่งครับข้อมูลนะครับเจ้าหน้าที่ศูนย์ควบคุมแจ้งเรือเข้าออกสามารถใช้เป็นฐานข้อมูลนะครับประกอบพิจารณาการเฝ้าระวังนะครับการควบคุมเรืออวนล้อมจับนะครับโดยเฉพาะกลุ่มต่ำกว่า สามสิบ ตันกรอสนะครับไม่ออกทำประมงในเขตหวงห้ามนะครับโดยเฉพาะช่วงปิดอ่าว เครื่องมือนะครับจากการศึกษาครั้งนี้พบว่าเครื่องมือของเรืออวนล้อมจับปั่นไฟนะครับมีความยาวน้อยกว่าล้อมซังนะครับข้อมูลใช้เป็นฐานข้อมูลในการตรวจความถูกต้องของเครื่องมือนะครับสำหรับเจ้าที่ศูนย์ควบคุมแจ้งเรือเข้าออกนะครับ จำนวนลูกเรือนะครับจากการศึกษาพบว่าจำนวนลูกเรือจะผันแปรตามขนาดของเรือนะครับ จากการศึกษาครั้งนี้นะครับ ข้อมูลใช้เป็นฐานข้อมูลในการตรวจแรงงานภาคประมงนะครับให้ปฏิบัติถูกต้องตามกฎหมายนะครับจำนวนวันทำประมงเมื่อเพื่อพิจารณาฤดูมรสุมนะครับจะเห็นว่าช่วงเปลี่ยนช่วงเปลี่ยนมรสุมนะครับจะมีวันทำประมงมากกว่าฤดูอื่นหนึ่งถึงสองวันนะครับเช่นเดียวกับ ช่วงปิดอ่าวระยะแรกนะครับซึ่งมีวันทำประมงมากกว่า ห่วงเวลาอื่นนะครับ หนึ่งถึงสองวันเช่นกันนะครับเนื่องจากว่าเรือต้องออกทำประมงห่างฝั่งมากขึ้นนะครับ ข้อมูลครับใช้เป็นฐานข้อมูลในการตรวจด้านสวัสดิการของคนบนเรือนะครับและปริมาณสัตว์น้ำว่าสัมพันธ์กับระยะเวลาที่ออกทำประมงหรือไม่นะครับ การทำประมงการศึกษาการทำประมงนะครับจากการศึกษาครั้งนี้พบว่ามีการทำประมงสามวิธีนะครับได้แก่การทำประมงอวนล้อมจับปลาที่ตอมแสงไฟนะครับการวางอวนปลาที่ตอมซังและการทำประมงอวนล้อมจับโดยใช้เครื่องมือค้นหาขนปลานะครับเมื่อเราทราบวิธีการทำประมงและจำนวนเรือที่เลือกทำประมงแต่ละวิธีนะครับเราสามารถนำข้อมูลมาประกอบวางแผนประกอบการวางแผนในการตรวจเรือนะครับโดยตรวจเรือครอบคลุมถึงเรือสนับเรือสนับสนุนนะครับ จำนวนเที่ยวเรือนะครับค่อนข้างสูงตั้งแต่เดือนพฤษภาคมจนถึงเดือนตุลาคมนะโดยสูงสุดในเดือนมิถุนายนนะครับข้อมูลนำสามารถนำมาใช้ในการวางแผนในการตรวจเรือนะครับจัดชุดตรวจเรือหน้าท่าเทียบเรือนะเพื่อมีการตรวจเรือให้กระจายครอบคลุมเรือทุกลำนะครับ แหล่งทำประมงนะครับตั้งแต่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ถึงนครศรีธรรมราชนะครับโดยส่วนใหญ่แล้วตามลงบริเวณอ่าวไทยตอนกลางครับด้านหน้าจังหวัดชุมพรนะครับ เมื่อพิจารณาตามห่วงเวลาของการปิดอ่าวนะพบว่าช่วงปิดอ่าวระยะแรกนะครับจะมีเรือบางส่วนไปทำประมงอำเภอหน้าด้านหน้าอำเภอปราณบุรีจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะอีกส่วนจะไปทำประมงบริเวณจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับส่วนที่ทำประมงในพื้นที่นะครับจะทำประมงห่างฝั่งมากขึ้นครับโดยจะทำประมงนอกเขตปิดอ่าวนะครับ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะครับจะมีเรือกรมประมงอนุญาตให้เรือไม่เกินห้าสิบตันกร้อนนะครับสามารถเคลื่อนย้ายเรือนะครับโดยบรรทุกทางรถยนต์นะครับข้ามฝั่งไปทำประมงในทะเลอันดามันนะครับในช่วงฤดูมรสุมและช่วงเวลากำหนดพื้นที่ปิดอ่าว ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะกรมประมงอนุญาตให้เรือนะครับสามารถย้ายพื้นที่ทำประมง ระหว่างวันที่หนึ่งตุลาถึงสามสิบมีนานะครับของทุกปีนะครับ โดยการอนุญาตตามคำขอของผู้ประกอบการเฉพาะรายนะโดยไม่โดยไม่กำหนดขนาดเรือและวิธีการเคลื่อนย้ายนะครับผู้ประกอบการสามารถเคลื่อนย้ายเรือนะครับโดยบรรทุกตามรถยนต์นะ และโดยเดินโดยการเดินเรืออ้อมแหลมนะครับงานวิจัยการนำการนำผลงานวิจัยไปใช้ประโยชน์ครับสามารถนำข้อมูลนะครับไปชี้แจงให้ชาวประมงทราบว่ากรมประมงนะครับให้ความสำคัญเรื่องความเดือดร้อนของผู้ประกอบการนะครับ และสามารถนำข้อมูลนะครับไปใช้ในการวางแผนจัดการจัดเจ้าหน้าที่นะครับ มาตรวจเฝ้าระวังการทำประมงนะครับพร้อมชี้แจงเรื่องแนวเขตตามประกาศต่างๆนะครับให้ชาวประมงปฏิบัติได้ถูกต้องครับ ปริมาณสัตว์น้ำนะครับจากการศึกษานะเพราะว่าทั้งเรือทั้งเรืออวนล้อมตั้งและอวนล้อมจับปั่นไฟนะครับจับปริมาณสัตว์น้ำได้สูงสุดในช่วงมรสุมตะวันตกเฉียงใต้อันดับรองคือช่วงมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือเมื่อพิจารณาตามห่วงเวลาของการปิดอ่าวพบว่าปริมาณสัตว์น้ำที่จับได้มากที่สุดคือช่วงหลังปิดอ่าวนะครับอันดับรองคือช่วงปิดอ่าวโดยรวมปริมาณสัตว์น้ำในช่วงปิดอ่าวระยะแรกนะครับเท่ากับช่วงปิดอ่าวระยะที่สองครับผลผลงานการนำผลนั้นใช้ประโยชน์ครับสามารถนำข้อมูลนะครับไปใช้ในการพิจารณาจัดชุดตรวจน้ำหน้าท่านะครับให้ออกตรวจสัตว์น้ำนะครับสัมพันธ์กับปริมาณน้ำและและเป็นฐานข้อมูลในการตรวจสอบย้อนกลับนะครับข้อมูลสินค้าสัตว์น้ำนะครับอัตราการจับสัตว์น้ำนะครับเมื่อเราพิจารณาตามฤดูมรสุมนะเห็นว่าจากการศึกษาครั้งนี้นะครับมีค่าใกล้เคียงกับการศึกษาของนันทชัยและคณะซึ่งศึกษาในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม นะครับ เมื่อพิจารณาตามห่วงเวลาของการปิดอ่าวนะครับเพราะว่าทั้งเรืออวนล้อมและอวนล้อมจับปั่นไฟนะครับในช่วงปิดอ่าวระยะที่สองนะครับมีอัตราการจับสัตว์น้ำสูงสุดครับซึ่งมีค่าความแตกต่างทางสถิตินะครับกับห่วงเวลาอื่นๆทุกห่วงเวลานะครับและในการได้อัตราการจับสัตว์น้ำใน ช่วงปิดอ่าวใน ในช่วงปิดอ่าวระยะที่สองนะครับ มีค่าใกล้เคียงกับการศึกษาของคณิตและจิราพรนะครับซึ่งศึกษาในเขตมาตรการอนุรักษ์ทรัพยากรนะครับบริเวณจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะและจังหวัดชุมพรนะครับซึ่งศึกษาในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ ครับ งานวิจัยนะครับเจ้าที่ปีโป้นะครับสามารถนำข้อมูลไปตรวจความถูกต้องของปริมาณ ปริมาณสัตว์น้ำนะครับ โดยพิจารณาจากอัตราการจับสัตว์น้ำควบคู่กับจำนวนวันที่ออกทำประมงนะครับ องค์ประกอบชนิดสัตว์น้ำจากการศึกษาครั้งนี้นะครับจำแนกสัตว์น้ำออกเป็นสัตว์น้ำเศรษฐกิจนะครับ และปลาเป็ดนะครับ เมื่อพิจารณาเฉพาะสัตว์น้ำเศรษฐกิจพบว่าช่วงก่อนปิดอ่าวนะครับ จะมีสัตว์น้ำเศรษฐกิจมากที่สุดนะครับ เมื่อพิจารณาเฉพาะปลาเป็ดครับพบว่าช่วงหลังปิดช่วงปิดอ่าวระยะที่สองครับ มีปลาเป็ดมากที่สุดนะครับ งานวิจัยนะครับ เจ้าที่ปีโป้สามารถนำข้อมูลนะครับ ไปพิจารณาในการตรวจ สัตว์น้ำหน้าท่าเทียบเรือนะครับ และเจ้าหน้าที่หน่วยอื่นๆครับ สามารถนำข้อมูลนะครับ ไปใช้ในการบริหารจัดการจัดทรัพยากรประมงนะครับ โดยกำหนดให้มีทรัพโดยมีการมีการกำหนดมาตรการต่างๆ ที่เหมาะสมนะครับ เพื่อให้มีทรัพยากรสัตว์น้ำที่ยั่งยืนนะครับ การควบคุมการทำประมงครับมีการควบคุมก่อนก่อนออกทำประมงนะครับ โดยมีการตรวจเครื่องมือครั้งแรกนะก่อนออกทำประมงตามเงื่อนไขแนบใต้วิยัติของพาณิชย์นะครับ การกำหนดให้มีการแจ้งเรือเข้าออกผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์นะครับ การมีการตรวจเรือประมงครับหน้าท่าเทียบเรือก่อนออกไปทำประมงครับ การควบคุมระหว่างทำประมงครับ มีการเฝ้าระวังและติดตามนะครับ จากจากของระบบติดตามเรือนะครับ มีการประสานข้อมูลแลกเปลี่ยนข้อมูลกันระหว่าง ปีโป้หน่วย เอฟ เอ็ม ซี และก็สู่หน่วยตรวจในทะเลนะครับ และก็มีปีโป้จัดจัดเจ้าหน้าที่นะครับ รับเรื่อง นะครับแจ้งกรณีการเข้าไปทำในเขตหวงห้ามตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ การควบคุมการทำการประมงหลังหลังจากการทำประมงนะครับ มีการมีการกำหนดให้มีการแจ้งเข้านะครับ เมื่อเรือเข้ามาจะทำการตรวจเรือนะครับ ตรวจจากน้ำตรวจสมุดบันทึกการประมงนะครับ ตรวจระบบติดตามเรือนะครับ ตรวจรายงาน ตรวจการจัดเวลาพักนะครับ และมีการได้มีการตรวจสอบความสอดคล้องของการบันทึกทางการทำประมงนะครับ และมีการตรวจจัดน้ำหน้าท่านะครับ การนำผลงานวิจัยไปใช้ประโยชน์นะครับเจ้าที่ปีโป้และเจ้าที่หน่วยต่างๆนะครับ สามารถนำข้อมูลและวิธีปฏิบัตินะครับ ไปใช้ในการปฏิบัติงานด้านการควบคุมการประมงนะครับ ให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นได้นะครับ สรุปผลการศึกษานะครับจากการศึกษาทำให้ทราบข้อมูลเรือนะครับ เครื่องมือจำนวนลูกเรือจำนวนวันทำประมงครับ วิธีการทำประมงครับจำนวนเที่ยวเรือจำและแหล่งทำประมงนะครับ อัตราการจับสัตว์น้ำและปริมาณสัตว์น้ำและองค์ประกอบชนิดสัตว์น้ำนะครับ แต่ละฤดูมรสุมนะครับ และแต่ละช่วงเวลาของการปิดอ่าวนะครับ รวมถึงทราบวิธีการควบคุมการทำประมงนะครับ เมื่อทราบข้อมูลต่างๆนะครับ เจ้าที่ภาครัฐซึ่งเป็นผู้ควบคุมการประมงนะครับ สามารถนำข้อมูลนะครับ มาประกอบการเป็นปฏิบัติงานนะครับ เช่น การวางแผนการและควบคุมการตรวจเรือในทะเลนะครับ การควบคุมการตรวจเรือหน้าท่าเทียบเรือนะครับ การสร้างการรับรู้เรื่องเขตทำประมงที่ถูกต้องนะครับ ไม่เกี่ยวกับชาวประมงครับ การนำข้อมูลไปใช้ในการวางแผนบริหารจัดการทรัพยากรประมงนะครับ ขณะเดียวกันผู้ประกอบการนะครับ สามารถนำข้อมูลนะครับไปใช้ในการวางแผนออกทำประมงนะครับ ข้อเสนอแนะนะครับ ให้ความรู้เกี่ยวกับการบันทึกการประมงที่ถูกต้องนะครับ ให้ความรู้เรื่องเขตหวงห้ามการประมงตามประกาศต่างๆครับจัดจำนวนเจ้าหน้าที่นะครับ เพื่อควบคุมการประมงให้สอดคล้องกับจำนวนเรือและภารกิจแต่ละช่วงเวลานะครับ จบนำเสนอครับ สวัสดีครับ